ค่ะ วันนี้มาแนะนำสมาชิกใหม่นะคะ ตัวเดิมที่เราเลี้ยงเนี่ย เราเลี้ยงมาได้เจ็ดเดือนแล้วนะคะ เราตั้งชื่อให้มันว่า โตโต้นะคะ โตโตเพราะว่ามันตัวเล็ก เราอยากให้มันตัวโตเร็วๆ แล้วไอ้ตัวนี้นะคะ มันเพิ่งจะมาหาเราได้ไม่ยังไม่ถึงเดือน เราเรียกเขาว่าโตต่วน ต่วนในภาษาจีนเนี่ย แปลว่าสั้นนะคะ ดูสิคะ หูของแกก็โดนตัดไปนิดนึงนะคะ เหลือหูสั้นนิดเดียว แล้วหางของแกก็โดนตัดไปด้วยค่ะ นี่ไงคะ ตัวที่เราเลี้ยงไว้ อันนี้เรียกว่าโตโตนะคะ ตัวโตมากตอนนี้ มันเป็นแมวที่น่ารักมากนะคะ แกชอบยืนหรือว่านั่งนอนบนผ้านุ่มๆ เมื่อแกจะนอนนะคะ แกก็จะทำท่านวด คล้ายๆกับตอนที่แกจะดื่มนมแม่ นวดนวดนวดก่อนนะคะ แล้วก็จะล้มตัวลงนอน น่ารักมากๆ ตอนแรกที่ยอมเอาแกเข้ามาในบ้าน เพราะว่าน่าสงสารมาก แล้วดูหน้าตาขี้เหร่ จมูกแกจะมีจุดสีดำนะคะ หูก็ขาด แล้วก็หางก็ขาดด้วนด้วย แต่ว่าทำไมถึงยอมเอาเข้าบ้าน เพราะว่าแกขี้อ้อนมากเลยค่ะ แล้วก็เดินพันแข้งพันขา แล้วเวลาเรานั่งอยู่ตรงไหนก็จะกระโดดเข้ามา นอนเล่นอยู่บนตักของเรา น่ารักจริงๆค่ะ เราให้ชื่อว่าตัวต่วน ตัวโตกับตัวต่วนนะคะ ตอนแรกๆเนี่ย มาก็ทะเลาะกันค่ะ ก็เอามือตบกันบ้างอะไรเงี้ย แล้วก็ขู่กันบ้าง แต่เวลาเรา ให้กินอาหารร่วมกันนะคะ แล้วก็เราเรียกเข้ามา อุ้มบ่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แกก็เลยเริ่มที่จะคุ้นเคย แต่ก็ยังมีทะเลาะกันบ้างนะคะ แต่ก็ไม่ค่อยรุนแรง สำหรับตัวนี้นะคะ ไม่ได้เป็นแมวของเรา <laughs> ถ้าเป็นแมวของเรานี่คงแบบน่ารักมากๆ อันนี้คือเราไปหากาแฟกินนะคะ แต่ว่าแบบเจ้าของอะน่ารักมากบอกเธอจะอุ้มไหมอะไรเงี้ย เราก็เลยขออุ้ม โอ้ยแตกต่างกับแมวบ้านเรามากเลย แมวแมวบ้านเราเป็นแมวแบบเก็บมาเลี้ยงอะไรเงี้ย แต่แมวของเขาแบบโอ้ เอ่อ ดูหรูหรามากเลย <laughs> ไม่อยากปล่อยให้กับ อ่า ไม่อยากให้เอาไปคืนเจ้าของเลยอ่ะ อ่า เนี่ยมาดูแมวของเรานะคะ แมวของเราก็จะตะกะประมาณนี้ แบบรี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 บกินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อ่า แต่แต่ก็ดูดูนานไปอย่างเงี้ยก็จะน่ารักมากขี้อ้อนค่ะตัวนี้ อันนี้ตัวต่วนนะคะ ตัวต่วน ตอนนี้เราก็พาไปฉีดยาแล้วก็ อาบน้ำ นะคะ แล้วก็ให้เขาอยู่ในกระบะทราย คือไม่ มันไม่ต้องสอนอะนะคะ แมวเนี่ยจะเข้าไปที่กระบะทรายแล้วก็จะ ทำธุระของแกเอง ลูกสาวอันนี้ตัวโตโตนะคะ อันนี้ตัวโตตัวโตนี่ก็ ขู่แกตอนนี้คือขู่แกว่า เอ๊ะเนี่ย ถ้าไม่ให้อุ้มนะ เดี๋ยวจะเลี้ยงแต่ตัวต่วนนะ เดี๋ยวเอาแกไปปล่อยข้างนอกแทนตัวต่วนอะไรเงี้ย <laughs> แกก็จะทำเสียงแบบงื้อคือไม่ยอม ไม่ยอม แกงอนค่ะ ช่วงนี้แกจะงอนหนักมาก อันนี้ก็จะเป็นอิริยาบถของ เอ่อโตโตนะคะ ตอนแกนอน แกนอนแบบน่ารักมาก เวลานอนหรือปลุกอะไรเงี้ยจะยากหน่อย แต่แต่แต่ว่าตอนเราลุกขึ้นจากเตียงเนี่ย แกก็จะรู้ทันทีเลย แกก็จะวิ่งตาม ตอนนี้ชีวิตมีความสุข อยู่เป็นทาสของแมว นะคะ เด็กๆก็จะกลับมาแล้วก็ จริงๆแล้วไม่ได้มาหาแม่นะคะ จะมาหาแมวพวกนี้